รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเพิ่นก็ได้เปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับพร้อมด้วยนางระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ภรรยานะครับเป็นประธานเปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภายในงานก็มีนายสมพลใจกลิมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมด้วยผู้บริหารในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมทั้งผู้นำองค์กรเอกชนหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับและก็มีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดสื่อมวลชนพร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นไปร่วมงานกันซึ่งงานนี้เพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่ลานหน้าหอโหวดร้อยเอ็ดบึงพระลานชัยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับนี่ฮะบรรยากาศภายในงานก็มีนางรำนะครับมากกว่า สองพัน คนนะครับมาร่วมรำในพิธีเปิดงานจากนั้นก็ได้มีขบวนแห่นะครับตำนานพระเวสสันดรชาดกนะครับสิบสามกันจากทุกภาคส่วนรวมถึงขบวนนครกันสร้าง ยี่สิบสี่ เสือกนะครับที่มีนายอำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนั่งบนหลังสร้างมาจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการสวยงามสร้างความประทับอกประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานในเทื่อนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับพร้อมภายในงานเนี่ยก็ยังได้มีกิจกรรมอิ่มบุญนะครับผู้ชมครับบริการกินข้าวปุ้นฟรีตลอดทั้งงานนำนะครับ ทั้งนี้ครับคุณผู้ชมฮะประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดก็ถือว่าเป็นบุญเก่าแก่คู่กับเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมาอย่างโดนแล้วประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วนะครับถือว่าเป็นประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนามีกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือการแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะครับโดยในภาคอีสานภาคอื่นๆว่า เทศพระเวทนี่แหละฮะซึ่งตามตำนานมหาชาติชาดกพระเวสสันดรนะครับถือว่าเป็นพระชาติสุดท้ายที่สำคัญยิ่งของพระพุทธเจ้าเนื่องจากเป็นพระชาติที่พระองค์นะครับทรงบำเพ็ญมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ดังนั้นครับผู้ที่มาร่วมงานนะฮะประเพณีบุญผะเหวดในเทื่อนี้ก็สิได้ซอยกันส่งเสริมครับและการเผยแผ่พระพุทธศาสนารวมไปถึงการบำเพ็ญทานบารมีขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ถือเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้คงอยู่กับลูกหลานสืบไปนั่นเองนะครับ